สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ฟังก่อนนอนครับสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาทักทายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปทางช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ มาเป็นประจำนะครับ ก็ ค่ำคืนวันนี้พูดไม่ยาวนะครับ ผู้สูงอายุครับสรุปครับสรุปรัฐบาลชุดนี้ไม่ทำแล้ว เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันทั่วหน้าไม่ทำครับ ผู้สูงอายุบำนาญ สามพัน ยิ่งแล้วกันใหญ่เลยไม่ทำจบนะครับจบ แล้วรัฐบาลชุดนี้ทำอะไรเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายน เห็นชอบในหลักการตามที่คณะกรรมการเสนอ ซึ่งคณะกรรมการมีการประชุมกันแล้ว หลายชุดแล้วก็กรรมการชุดล่าสุด เขาได้ข้อสรุปเขาก็เสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อ เห็นชอบในหลักการทำนองนี้แหละ รัฐบาลก็เห็นชอบในหลักการ คำว่าเห็นชอบในหลักการก็คือไม่ขัดข้องที่จะทำตามนั้น คือผู้สูงอายุ ในอนาคตจะมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ นะครับไอ้ที่พันทั่วหน้าไม่ทำแน่นอนแล้วนะครับบำนาญทั่วหน้า สามพัน ไม่ทำแน่นอนแล้ว เพราะว่ามีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการ ให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะหกสิบถึงหกสิบเก้าปีเนี่ยจะเพิ่มเป็น เดือนละเจ็ดร้อยนะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีจะเพิ่มเป็นให้ได้รับเดือนละแปดร้อยห้าสิบ อ่าหกสิบถึงหกสิบเก้า เจ็ดร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า แปดร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า หนึ่งพัน ครับ แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่ง นี่แหละเป็นแนวทางที่รัฐบาลจะทำ รัฐบาลชุดนี้จะทำในการ ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไอ้มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เป็นมติที่เห็นชอบนะครับเห็นชอบในหลักการ แต่ยังไม่สามารถเบิกจ่าย เงิน มาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตามนี้เพราะยังจะต้อง มีการแก้ไขกฎหมายแก้กฎกระทรวงแก้ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับให้ สามารถสอดคล้องกับ สิ่งที่จะจ่ายได้ แล้วก็คงจะต้องมีการเสนอเข้าที่ประชุมรัฐมนตรีอีกครั้งโดยกระทรวงพม.นะครับเสนอในเรื่องงบประมาณที่จะใช้ เสนอในเรื่องการแก้กฎหมายกฎกระทรวง ระเบียบต่างๆครับคณะรัฐมนตรีก็ต้องอนุมัติในหลักการให้อีกแล้วก็กระทรวงพม.ก็ต้องไปทำ พอไปทำเสร็จสับโน่นแหละครับไม่รู้อีกนานเท่าไหร่จึงจะจ่ายได้ตามนั้นก็คือจ่ายเบี้ยยังชีพสูงอายุหกสิบถึงหกสิบเก้า เจ็ดร้อยเดือนละเจ็ดร้อยได้ แล้วก็ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีแปดร้อยห้าสิบได้ต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้าพันบาทได้แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทได้ก็กว่าจะมีผลบังคับใช้ก็คงจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วก็กระทรวงพม.ก็คงจะไปเร่งสปีดแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้สามสิบ อ่า ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแล้วคำว่าเห็นชอบในหลักการก็คือ ให้ดำเนินการตามนั้นไปทำให้ได้ กระทรวงพม.ก็จะต้องไปทำต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันกับ เบี้ยคนพิการครับก็จะปรับเป็นพันทั่วหน้า ปัจจุบันในเบี้ยคนพิการเขาแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือ ระดับอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยได้แปดร้อยอันนี้ปัจจุบันนะแปดร้อย สิบแปดปีขึ้นไป แล้วก็ ต่ำกว่าสิบแปดได้ หนึ่งพัน ต่อไป ใครเป็นผู้พิการไม่กำหนดอายุแหละทีนี้ก็จะเป็นพันทั้งหมดก็จะต้องไปดำเนินการกระทรวงพม.ก็จะต้องไปดำเนินการ ตามระเบียบขั้นตอนต่อไป ก็ พอมีผลบังคับใช้นั่นแหละครับจึงจะสามารถได้ผ่านทั่วหน้าในระหว่างนี้ที่ยังไม่ดำเนินการก็รับเท่าเดิมไปก่อน ก็เหมือนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่แหละครับก็รับเท่าเดิมไปก่อน จนกว่าจะดำเนินการ จนมีผลบังคับใช้นะครับ เช่นเดียวกันกับเงินเด็ก เงินเด็กหกร้อยบาททั่วหน้านี่ อันใหม่นี่เขาบอกว่าจะให้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่สี่เดือนเลยแม่ตั้งครรภ์ได้สี่เดือนเริ่มได้รับหกร้อยแล้วก็ได้รับไปเรื่อยจนคลอดออกมาแล้ว บุตรมีอายุครบหกปีบริบูรณ์จึงเลิกได้ อันนั้นก็จะต้องไปดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายจนมีผลบังคับใช้โน่นแหละครับจึงจะได้ ถามว่าเรื่องเหล่านี้จะได้ง่ายหรือเปล่า ก็คงอีกระยะหนึ่งครับ ส่วนจะนานขนาดไหนหรือไวขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินการของกระทรวงพม.และรัฐบาลชุดนี้ว่าดำเนินการได้ไวขนาดไหนครับทุกอย่างมีขั้นตอนมีห้วงเวลาของเขาอยู่นะครับในระยะนี้ก็ต้องรับอัตราเดิมไปก่อนนะครับทั้งผู้สูงอายุทั้งผู้พิการ และหกร้อยนี่ก็ได้รับเฉพาะคนที่ได้รับไปก่อนยังไม่ทั่วหน้าจนกว่าจะดำเนินการและมีผลบังคับใช้ต่อไปนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดบัตรคนจนครับเงินเข้าบัตรสมาร์ทการ์ด นะครับนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อสินค้าได้สามร้อยบาทได้เท่าเดิมนะครับค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบใช้ได้ได้เท่าเดิมก็เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงสามสิบธันวาคมนะครับส่วนค่าก๊าซหุงต้ม เงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา ใครไม่ใช้เดือนตุลาไม่ใช้เดือนมิถุนาก็เริ่มใช้ได้หนึ่งธันวาไปถึงสามสิบธันวา แปดสิบบาทนะครับส่วนใครใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะหมดแล้วใช้แล้วหมดไปสามเดือนเข้าใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดจึงจะเข้าใหม่ค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับอ้าว ใช้สิทธิ์ได้นะครับบัตรคนจนพรุ่งนี้นะครับ ส่วน คนที่ลงทะเบียนบัตรคนจนไว้ตั้งแต่ปีหกห้าและลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ด้วยแต่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับเขาให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนำบัตรประชาชนไปด้วย ภายในไม่เกินยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ ครั้งแรกหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ถ้าใครไม่ไปภายในวันที่ยี่สิบหกธันวาถือว่าสละสิทธิ์นะครับอันนี้แจ้งข่าวให้ทราบนะครับแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองลงทะเบียนแล้วผ่านก็ไปกดตรวจสอบผลการลงทะเบียนแนบลิงก์มาที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับแนบลิงก์มาให้แล้ว กดลิงก์เข้าไปแล้วก็กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนพิมพ์เลขประชาชนสิบสามหลักเข้าไปแล้วก็กดเลือกวันเกิดกดเลือกเดือนที่เกิดกดเลือกปีพศที่เกิดแล้วกดตรวจถ้าใครเป็นผลการลงทะเบียนผ่านนะครับ ก็เหลือเฉพาะการยืนยันตัวตน เค วาย ซี ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนั่นแหละคือท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนแหละภายในไม่เกินยี่สิบหกธันวาก็จะได้ใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้ มีคนถามว่าถ้าไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนจะได้เงินหมื่น ดิจิทัลอย่างอัตโนมัติไหม ไม่ได้ครับ ผู้ลงทะเบียนและสิทธิ์บัตรคนจนเอาไว้และผ่านนะครับถ้าใครยังไม่ยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันตัวตนช้ากว่าเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไม่ได้เงินหมื่นอัตโนมัตินะครับแต่จะได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจน แต่ว่าเงินหมื่นอัตโนมัติอยากจะได้ก็ต้องไม่ใช่เงินหมื่นอัตโนมัติเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถ้าอยากจะได้จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับโดยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแต่ว่าการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเขาหมดเขตแล้วใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนที่รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน ต่อไปครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับพรุ่งนี้หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยออกครับใครที่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วขอให้โชคดีครับ แล้วก็ ขอให้ได้รางวัลกันนะครับเอาโชคดีทุกคนทุกท่านครับพรุ่งนี้หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ